คนชอบมาถามไอ้กฎของกรรมต่างๆนะ เลยอธิบายเสียเลยปาณาติบาตนี้ชาตินี้ถ้าเราทำเราเป็นคนใจร้ายใครก็มีคนเขาเกลียดน้ำหน้า ไม่อยากจะคบหาสมาคมด้วย ถ้าตายไปแล้วลงนรก มาเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน เป็นคนก็มีอาการป่วยไข้ไม่สบายทุพพลภาพ ถ้ากรรมมันหนักก็เป็นอุปฆาตกรรมตายก่อนอายุ สำหรับอทินนาทาน ถ้าทำแล้วชาตินี้มันก็ไม่มีความสุขคนลักคนขโมยคนปล้นนี่นะรู้อยู่แล้วเขาเกลียด เข้าคุกเข้าตารางก็เป็น เกิดมาชาติตายไปแล้วไปเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน พอเกิดมาเป็นคนถูกปล้นบ่อยๆของหายบ่อยๆ ไฟไหม้บ้านลมพัดให้บ้านพัง น้ำท่วมให้เกิดความเสียหายไววอด โจรกรรมรบกวนอยู่เสมอ นี่เป็นเรื่องของอทินนาทานในชาติก่อนจำไว้ให้ดีนะครับ ผมรำคาญคนมาถามกฎของกรรม ไอ้ที่ผมรำคาญก็เพราะพวกนี้ไม่รู้จะไปแก้ทำเกลือสร้างความเลวมาแล้วนะทำไมจึงมานั่งบ่นกัน เมื่อเลวมันแล้วชาตินี้แล้วก็สร้างความดีใส่หมด มันก็หมดเรื่อง สำหรับกาเมสุมิจฉาจารนี้โทษที่จะพึงได้รับ ก็ไอ้ลงนรกว่าเลยมันก็แล้วกันนะครับ พอมาเป็นคนคนที่อยู่ในบังคับบัญชาเป็นคนหัวดื้อหมด พูดจาอะไรไม่มีใครเชื่อฟัง สำหรับพูดวาจาไอ้วาจาชั่วเนี่ยจะพูดเท็จพูดส่อเสียด วาจาชั่วพูดเท็จเกิดมาชาติใหม่พูดอะไรไม่มีใครเขาเชื่อ แต่พูดส่อเสียดชาติเกิดมาเป็นคนทั้งชาตินั้นไม่มีความสุข มีแต่คนเขายุให้รำตำให้รั่วแตกร้าวอยู่เสมอ แต่ถ้าพูดวาจาหยาบนี่วาจาไร้ประโยชน์จริงๆพูดดีมันก็เป็นชั่วคนเขาไม่อยากจะคบหาสมาคม ตัวอย่างนั้นมีเยอะ สำหรับพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลคนประเภทนี้เกิดมาชาติใหม่ ก็เป็นคนที่ไร้ประโยชน์ด้วยวาจา ไม่มีใครเขาเล่นด้วย พูดจริงเขาก็ไม่ยอมเชื่อว่าจริง สำหรับอภิชฌาโลภอยากได้ทรัพย์สมบัติของคนอื่น เกิดมาในชาติใหม่ จะทำอะไรขึ้นมาก็ตาม คนก็เห็นว่าดีไปหมดแล้วก็อยากจะเอาไปซะ พยาบาทอาการปองร้ายคนประเภทนี้เกิดขึ้นมาชาติใหม่ จะมีอารมณ์คลั่งไคล้ หวาดระแวงอยู่เสมอคิดว่าจะมีคนจองล้างจองผลาญ สำหรับมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิด ไอ้ลงนี่ผมอธิบายเรื่องลงนรกมันลงกันแน่แล้วนะ แต่ถ้าว่าไม่มีเจ็บไอ้การเกิดมาไม่มีทางดี